และเป็นธรรมนะแล้วก็ประเด็นที่บอกว่าจะทุบ
ครับก็สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าคำใสกกอกนะครับวันนี้ก็
นะครับ จะทุบปู่ปริจิตตะ นะครับตรงนี้ ตัดต้นกล้าได้เลยครับเป็นของหลวงนะครับตอนนี้
ได้
นะครับเพราะอะไรนี่คือหลักฐานนะครับใน
นำมาฟัง ความเห็นนะครับของ
คดีบุกรุกป่า
นะครับ
นะครับไอ้ที่สร้างประเด็นสร้างคอนเทนต์บาปว่านะครับเอาหัวใจคนไทยนะครับที่ศรัทธานะครับหรือที่เคารพกราบไหว้ในปู่ปริจิตตะหรือนาคราชทุกๆพระองค์
ปู่มุนีนะครับ
นะครับมันเป็นไปไม่ได้มันเป็นแค่การสร้างเรตติ้ง ก็อย่านะครับพี่น้องประชาชนก็อย่าหลงเชื่อนะครับก็อย่าไปด่าเขาเลยนะครับสู้ไม่ดูซะดีกว่าเพราะมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว นะครับมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วทุกสิ่งทุกอย่างพูดได้แต่มันต้องมีมูลนะครับมีเหตุมีหลักของความจำเป็น นะครับแล้วก็วันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับก็ เป็นวันที่ปู่จะต้องเดินทางกลับนะครับแล้วก็พรุ่งนี้เนี่ยลุงพลนะครับป้าแตนแล้วก็พ่อผู้ใหญ่ทุกคนก็จะมาตัดผมนะครับปู่ก็นะครับลา นะครับไปใช้ในชีวิตพระพุทธศาสนา นะครับสักครู่ นะครับก็ประมาณ
กี่โมงคะปู่
พรรษาหนึ่งแหละครับเดือนหนึ่งก็ประมาณสิ้นปีนะฮะกว่าจะได้เจอกันอีกแต่ก็ยังไลฟ์สดอยู่ตามปกตินะครับก็ยังนะครับเจ้าหน้าที่แอดมินต่างๆของบริษัทก็ยังดูแลอยู่แล้วผมก็ยังให้นะครับบอสนักสู้บอสต้าดูแลอยู่ตรงนี้ตลอดเวลานะครับสำหรับเรื่องเกี่ยวกับนะครับการทำมาสัมมาอาชีพอย่างสุจริต
อ๋อเข้าใจอยู่ค่ะ กัปตัน
นะครับอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยระวังสิ่งสำคัญที่สุดนะครับ
กัปตัน ซ่องโกโก้ไลรถเสียลูก
เวลาท่านเสพสื่อนะครับไม่ว่าท่านจะเสพสื่อจากช่องไหนก็แล้วแต่ให้ใช้วิจารณญาณในความเป็นจริง
รถเสียอยู่เทิงผู้เอา ไปเบิ้งลูกน้อย โกโก้ไลรถเสียอยู่เทิงภูเด้อค่ะเด้อไปเบิ้งนะลูก
ใช้การเปรียบเทียบระหว่างช่องยูทูบเบอร์บ้านลุงพล
น้องก้าวรถเสีย
นะครับ ว่า เขาตัดท่อนไหนตอนไหนไปพูดเนี่ยผมกล้าบอกได้ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาต้องพูดแล้วนะครับเขาต้องพูดแน่นอนเขาจะพูดยังไงลักษณะแบบไหนเราต้องอ่านเกมให้ออกนะครับนักข่าวก็จะพูดว่าเนี่ยนะครับเอ่อโดนเจ้าหน้าที่ยึดแล้วนะครับเอ่อเพราะว่า มันจะหักมันจะพังนะครับก็จะพูดในเรื่องที่ไม่นะเขาเรียกว่าฝั่งตรงข้ามเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องไปอินกับมันมากนะครับปล่อยเลย นะครับเราไม่ต้องไปสนใจเราทำหน้าที่ของเราชาวบ้านนะครับแล้วก็ยูทูบเบอร์ทำหน้าที่ของเรานะครับกฎที่เขาวางขึ้นมากฎกับกฎหมายไม่เหมือนกันนะฮะที่เขาออกมาที่อำเภอน่ะคือเขาเขาเรียกว่ามาตรการ ในการควบคุมและผมก็เคยบอกเสมอว่าพี่น้องยูทูบเบอร์ที่เนี่ยเราไม่เคยไปยุ่งวุ่นวายอะไรกับใครนอกจากปู่ปริจิตตะแล้วก็ลุงพลแค่นั้นเอง อะไรที่มันเป็นไปไม่ได้เราก็ไม่ต้องไปสนใจหรอก นะใช้ชีวิตของพวกเราแค่นั้นเองแต่ในกรณีที่มีบุคคลนะครับนอกพื้นที่ หรือบุคคลใดก็แล้วแต่ที่ไม่ใช่คนในพื้นที่มาสร้างกระแสสร้างประเด็นนะครับถ่ายรูปไว้ได้เลยนะครับเก็บไว้เป็นหลักฐานนะครับไม่ผิดกฎหมายเพราะนี่เราอยู่ที่นี่พี่น้องประชาชนต้องดูแลกันเองนะครับถ่ายไว้เลยครับ นะครับไอ้พวกสร้างประเด็นนะครับมาถึงปุ๊บตูมานั่งทำพิธีเอาปู่กลับมั่งเอ้ามายกตีนใส่บ้างอะไรบ้างไร้สาระปัญญาอ่อนฮะตรงนี้ผมบอกให้เลย นะไม่จำเป็น อ้าวเขามาไหว้แล้วเอาหลบทางเขาหน่อยดีกว่ามั้ง
เปล่าเอาเอามันจบเลย
เขาเขามาไหว้
เอาจบเลยค่ะ จบเลยปู่เอาเลยเอาเลย
เอาจบเลยปู่
เออ
ยิ่งชอบ เอาเลย
นะครับอันนี้อะไรเอาโฉนดที่ดินที่นี่เหรอ
จะโอ้
จะเฝ้าเป็น
ไม่ใช่
นะครับ
เว่า
ก็
เอาเลยค่ะ
สักวันก็แล้ว
อย่างที่ผมบอกกับนะครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนว่ายูทูบเบอร์ที่นี่เนี่ยนะครับทุกคนอยู่ในกฎ
เอาเลย
ทุกคนอยู่ในระเบียบนะครับไม่ต้องห่วงครับ นะครับไม่จำเป็นต้องมีกฎทุกคนเขาก็ทำตามระเบียบอยู่แล้วนะครับทำไมเขาถึงต้อง save ลุงพลนะครับทำไมต้อง save ยูทูบเบอร์ทำไมต้อง save ทุกคนเพราะอะไรฮะ คือไม่อยากให้มันหลุดออกไปนอกประเด็นทุกวันนี้มันก็ยังอยู่กับการหลุดออกนอกประเด็นเยอะ นะครับจากประวัติตำนานที่นี่คือประเด็นเรื่องเกี่ยวกับคดีน้องชมพู่แต่ตอนนี้มันก็เปลี่ยนประเด็นมันก็ออกนอกประเด็นอยู่ดี นะครับมันแก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว นะครับประเด็นของน้องชมพู่กลายมาเป็นประเด็นลุงพลแล้ว ซึ่งมันออกนอกวงโคจรโลกไปแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยให้คุณอ้างน้องชมพู่หรือไปเปิดรับบริจาคอะไรต่างๆอ้างแม่น้องอ้างอะไรไร้สาระมากเห็นไหมครับล่าสุดจับได้แล้วตำรวจปลอม เห็นไหม ยังมีอีกเยอะผมบอกให้ยังมีอีกเยอะไอ้พวกที่ไปเปิดรับบริจาคในไลน์ในอะไรยังมีอีกเยอะนะครับอ้างชาวบ้านเดือดร้อนซึ่งชาวบ้านไม่รู้เรื่องเฮียอะไรเลย นะครับอันนี้เรื่องจริงนะครับชาวบ้านไม่ได้ไปบอกนะว่ามึงจะต้องมาติดกล้องให้กู ถูกไหมฮะ ชาวบ้านไม่ได้บอกเลยไอ้พวกนี้มโนขึ้นมาเองนะครับโอ้ยชาวบ้านกลัวตาตื่นตระหนกเขาจะกลัวทำไม วันวันหนึ่งเขาอยู่นู่นไร่นู่นสวนยางนู่นเขาจะมาสนใจอะไร นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาความเอาการอ้างของพี่น้องประชาชนเนี่ยครับไปเปิดรับบริจาค เออนี่คือสัจธรรมความจริงและผมอยู่ในกลุ่มไลน์นั้นๆ
อะไรครับอะไรอะไร
แต่ผมไม่ไปยุ่ง
อะไรครับเมื่อกี้ใครอ่าผบตรปลอมที่ไหนครับ
นะ ครับอ๋อตำรวจปลอมนะครับเออที่ออกไปรับบริจาคอ้างว่าเป็นคนทำในคดี
อืม
นะครับน้องชมพู่แต่ที่จริงแล้วไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวเลย นะครับดึงลุงพลดึงคนนั้นดึงคนนี้เข้าไปไร้ประโยชน์ นะครับนี่แหละฮะสังคมโลกออนไลน์ที่พวกท่านจะต้องศึกษาและ เอฟ ซี ทุกคนจะต้องศึกษา มันมีกลเกมอะไรอีกเยอะนะครับไม่ว่าจะเพจปลอมกลุ่มปลอมนะครับขู่ฟ้องกันมั่งนะครับสารพัดออกหมายจับคนนั้นพาลุงพลหนีพาคนนั้นหนีนะครับผมก็อยากจะรู้เหมือนกันครับพวกคุณว่างกันมากเลย นะครับไม่มีอะไรทำนะครับเอาเวลาที่ว่างๆเนี้ยไปทำประโยชน์เพื่อสังคมไม่ดีกว่าเหรอ ฮะอีกอย่างหนึ่งนางรำออกมาลำนะครับเขาให้มองนิ้วมองมือแต่เสือกไปมองตาตุ่ม
เอา
ผมก็งง
อืมไม่ใช่
เออมันมันสมเหตุสมผลตรงไหนทำไมมึงไม่เคยเห็นตาตุ่มมึงไงทีหลังบอกให้นางรำบอกทำเซิงกระติบให้มันดูซะหน่อย จะได้จบไป
มองถูกก็ถูก
ฮะ ผมก็จำไม่ได้หรอกเซิงกระติบ ใส่มันเลย ใช่ไหมเพราะฉะนั้นนะครับต่อจากนี้ไปนะครับนี่ถือว่าเป็นทันทสัญญาณที่ดีนะครับที่เจ้าหน้าที่ภาครัฐนะครับลงมาช่วยเหลือประชาชนไม่ว่าจะเป็นการกั้นรั้ว นะครับเป็นการเชื่อมสัมพันธไมตรีเพราะว่าไอ้พวกนี้พยายามที่จะโยงให้เจ้าหน้าที่มาทะเลาะกับประชาชน ถูกไหม
ค่ะ
ครับ ผมเห็นในไลน์ผมดูหมดแหละครับ พยายามที่จะโยงเจ้าหน้าที่ภาครัฐไม่ว่ากรมป่าไม้สปอกกตูมทุกที่ครับโยงให้ตำรวจเจ้าหน้าที่ภาครัฐมาทะเลาะกับประชาชน
ใช่
นี่คือสัจธรรมต้องระวังให้ดี นะครับเจ้าหน้าที่ภาครัฐใครร้องไปไม่ว่าใครจะร้องไปเขาก็ทำตามหน้าที่แต่จะผิดไม่ผิดนั้นขึ้นอยู่ที่ศาล นะครับอย่าไปหลงเชื่อ นะครับอย่าไปหลงประเด็น นะครับตรงนี้สำคัญมาก ไม่ว่าจะเรื่องเกี่ยวกับไอ้สคหนึ่งสคอะไรเนี่ย นะครับมันไม่ได้เกี่ยวกับใครเลยมันเกี่ยวกับเจ้าหน้าที่ภาครัฐเขาทำไปตามหน้าที่ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้พวกที่ก่อวอร์ดหรือไอ้พวกที่แบบเขาเรียกว่าชอบสร้างความวุ่นวายอ่ะนะครับแผนคุณไม่สำเร็จหรอก นะเพราะตราบใดที่ยังมียูทูบเบอร์นะครับที่เขาอยู่กับลุงพลหรือว่าชาวบ้านที่อยู่ที่เนี่ยพยายามอย่าเอาไปอ้างเลย ไม่มีประโยชน์หรอก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอย่ามาสร้างแสดงความสงสารให้กับชาวบ้านเขาอยู่ดีมีสุข แต่เขาเริ่มที่จะไม่อยู่ดีมีสุขก็เพราะพวกมึงนี่แหละ
ใช่
ครับออกมาพูดอะไรไร้สาระเป็นคนนอกหมู่บ้านออกเข้ามายุคนในหมู่บ้านให้มาทะเลาะกับยูทูบเบอร์นะครับมาโน้มน้าวคนในหมู่บ้านบางจำพวก
ใช่
เพื่อประโยชน์อะไร ถ้าเก่งจริงทำไมไม่ลงมาเลยล่ะเห็นบอกว่าจะโอนมาไม่ใช่เหรอทะเบียนบ้าน
อืม
ขอโทษนะฮะก็ยังไงมึงก็ไม่ใช่พันธุ์แท้ ถูกไหมเออมึงย้ายเข้ามามึงก็ไม่พันธุ์แท้อยู่แล้วครับพันธุ์ผสม
อืม
นะครับอ่ะถูกไหม
ไม่มีให้ผสมด้วยค่ะ
ไม่มีด้วย เพราะฉะนั้นตอนนี้บอกตรงเลยร้อนแล้วไป
อ่าจบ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  อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ อ่าจบลงเพียงเท่านี้นะครับสำหรับปู่มณี <laughs> อ่าก็ ก็จบ จบลงเพียงเท่านี้ สำหรับคลิปนี้ก็ อ่าความเห็นของปู่มาทีนะครับ ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ